สวัสดีครับ FC นักพัฒชาแนล FC นันทวันภาพยนตร์ทุกท่านครับ
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณรายได้เพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็พากันเหลือกระจนชาวไร่ชาวนาก็พากันเหลือกระจนใช้แล้วได้ผลแน่นอนเกษตรกรพอใจ มาแล้วครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเสียงที่ใจลือเกินหอดเกษตรกรสู้ต่อไปปุ๋ยรุ่งอรุณลดต้นทุนสร้างความกำไรเชื่อมบอกต่อกันไปทุกที่ทั่วไทยใช้ดี
ใบเขียวผลสมบูรณ์ลำต้นแข็งแรงปุ๋ยรุ่งอรุณมาแรงใช้แล้วกำไรก็ดี
ทุกทิศทั่วไทยใช้แล้วได้เป็นเศรษฐีเป็นปุ๋ยชั้นดีนี่เลยปุ๋ยรุ่งอรุณ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าท้อใจอย่าลืมเรียกใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีอีโพทีซิงค์โปรตีนวิตามินอีผสมโสมสกัด
สวัสดีค่ะ
โสมโอทีโสมโอที โสมโอที โสมโสมโสมโอทีดื่มได้ดื่มดีโสมโอทีชีวิตโอเลย ขวดละสิบบาทแต่คุณภาพเน้นๆลดการมองเห็นของดวงตาใช้เนิ่นนานมีสมุนไพรมาดูแลหลายอาการ โสมโอทีเพื่อภูมิคุ้มกันร่างกายทั้งหญิงและชายก็ดื่มได้ดื่มดีขวดใหญ่สิบบาทดื่มโสมโอทีขวดนี้เพื่อสุขภาพดีดื่มโสมโอที ผสมแอลคานิทีนโสมโอทีเฮ้ยโสมโสมโสมโอทีดื่มได้ดื่มดีโสมโอที ผสมแอลคานิทีนดื่มโสมโอทีชีวิตโอเลยโอเลย ฮิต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 ดื่มโสมโอที โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาว ตำบลไผ่คลา
ค่ะไผ่คลา
ไผ่ไผ่ขลาเนาะ
ไผ่คลา
โอ้ยเอิ่นยากยากยานเอิ่นบ่ถึง
เนาะ
ไผ่ขลาเนี่ยเนาะ ถ้าเอิ่นบ่ผิดดอก
แมนบอจ้าอ่าถ้าผิดก็ขออภัยแล้วกันอ่า
ค่ะพี่น้องบ้านโนนม่วง
แมนค่ะ
พี่น้องบ้านโนนโพ
ค่ะ
พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลสุหมองสุบอนสุแก่ครับและสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพขอบคุณคุณแม่เมง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะค่ะ
นะครับมื่อนี้เฮ็ดบุญ ฉลองอัฐิของคุณพ่อวัน
ถูกต้องค่ะ
นะครับขอให้ญาติพี่น้องลูกไม่อย่างน้องก็ตื่นเหมือน
<laughs>
เรียกใจกันแค่ไป
เอาวันนี้คือเป็นตื่นเต้นตื่นเต้นแท้
จากเป็นตื่นเต้นยังไงบุพี่น้องเนาะนะครับอ่ามือนี้มันเป็นโล่งๆก็เลยเป็นตื่นเต้นใจน้อยหนึ่งขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับขอบคุณต้นเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานอีกเทียหนึ่งเด้อที่มอบความมั่นใจกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอบอุ่นใจตั้งแต่เดินทางมาถึง
ค่ะ
ขอบคุณน้องไส้ครับจากกอบมือนี้ทีมงานเอ่อถือว่าเป็นลูกหลานเนาะของทางเจ้าภาพนำบุละทางบ้านเฮาบุละ
ค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นมาประสานงานอยู่นี่ขอบคุณปลาคอมิตรตัวใหญ่ๆมือนี้เจ้าภาพสูบโอหาเอาหมอลำพนาวา ถือคิงทีมงานข่อยไปยังแล้วเนาะนะครับขอบคุณอีกท่านหนึ่งครับพี่น้องครับขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดครับสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้บรรทัดทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาท
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน เอ็น ที บอร์ดแบนด์ที่สุดของความเสถียรที่สุดของความสำเร็จค่ะ
กาแฟสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิดกาแฟเสด็จ
ปลาร้าเป็นสุดแซ่บปากแดงค่ะ
เอาคือบ่แดงแห้ง
ค่ะ
มันคือบ่แดงแห้ง
เมื่อนี้ว่าคอยสบายปานใด
มือนี้บ่ค่อยสบายปานใดเอาบ่ว่ากันเนาะนะครับเอาช่วงของค่ำนะครับทำการแจกไปแล้วนะครับกับเครื่องดื่มโสมโอทีเครื่องดื่มโสมโอทีคืออย่างน้องมี
ค่ะ ถูกต้อง เครื่องดื่มโสมโอทีเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะที่จะช่วยบำรุงในเรื่องของระบบประสาทและก็สมองนะคะผู้ใดที่รู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยอยากสิแบบกระชุ่มกระชวยแน่
ครับ
ดื่มเลยค่ะกับเครื่องดื่มโสมโอที
จะของกินไปฮะนี่
ค่ะเมื่อนี้ก็กินบ่ได้ค่ะเพราะว่าบ่สำบาย
ไม่ได้กิน เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้องครับรู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะกระจุ่มกระช่วยปกติกระเป๋า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เนาะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอที
แม่
เพราะในนั้นมีส่วนผสมของซิงค์และแอลคาร์นิทีนนะครับขับขับไขมันในร่างกาย
ใช่ค่ะ เผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานนะคะแล้วก็มีวิตามินบีที่สำคัญมีโสมสกัดนะคะ
จ้ะ ใช่ ผสม นั่นเอาไปจะบอกยังกันหลายครับพี่น้องครับเอาหนาเวทีเหลือบ่หลายแล้ว
เดี๋ยวมาขออนุญาตแจกแล้วกันนะคะเมื่อนี้
กับเครื่องดื่มโสมโอทีครับขวดใหญ่ๆครับพี่น้องครับขวดใหญ่ขวดใหญ่ขวดใหญ่เตรียมตัวปล่อยงูเหรอพี่น้อง
เอากติกาง่ายๆค่ะอายุสิบแปดขึ้นไปนะคะอยากมารับเลยจ้า
เดินมาหยิบรับเอาครับพี่น้องครับ
เดินมารับเลยค่ะคนละหนึ่งขวดนะคะ
ส่วนมากไปบ้านไหนหนาเวทีบ่ใครได้ดอกก็ได้ยินน้ำบ้านเพิ่นดอกข้าได้เกี่ยวจะหมากอยู่นี่
ค่ะ คนละหนึ่งขวดจ้า
คนละขวดนี่พอคนละขวดบ่มันก็แจก
พอว่าบ่ได้แน่มาทั้งเถื่อเอาเป็นแพ็ครถพะนะ
นะ เจ้
หยิบเลยค่ะคนละหนึ่งขวดหนึ่งขวดนะจ๊ะ
คัน คนละหนึ่งขวด
ติดใจในรสชาติหาซื้อได้ตามร้านค้าที่มีตู้แช่ใกล้บ้านคุณกับเครื่องดื่มโสมโอที
ครับว่ามันขวดน้อยขวดใหญ่เลยคือของเราถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้ออื่นของเราไซส์ใหญ่กว่า
ไซส์ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
จ้ะ
นะคะ
ขวดละสิบบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ
ฝากนำเบิร์ดไปนี่เอายังบ่เบิร์ดตัวเนี่ย
ยังบ่ทันเบิดบ่ทันเบิด
ต้องขีดมาหลงว่าเราบ่ท่านบ่ท่าน
มาเด้อบ่มาอีพ่อข่อยเอาเบิดแผงได้นี่
หมอเพิ่นเพิ่นเอาไปเพื่อแพ้กับทางเพิ่นนะเพิ่นบ่สามารถสิลุกขึ้นมาได้
โอ้เพิ่นเอาเพื่อแพ้อยู่ เอาหลายผู้หลายคนบ่ทันได้ขันบ่ทันได้ได้
เพิ่นติดกันแท้หน้า
เออขันฮะพูดที่พอถือไปพูดพูดแพ็คหนึ่งพูด เออนั่นดิ
เมื่อเมื่อเอิญเมื่อเอิญนั่งไปเอาจ้า
มืออื่นคันพี่น้องเนาะของบ่ไก่บ่ไก่นะพี่น้องเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดไปเจอกันอยู่ที่บ้านดอนไม้งามตำบลหนองหมีครับอำเภอราศีสไลย
ค่ะ ยี่สิบสองที่
หรือพี่น้องไปพ้อกันครับที่บ้านยาง ยางพิรม
ยี่สิบสาม
ยางยางบอพิรมดีเนาะ เออเออยากอยู่ละมือมือนี้หลงทางด้วยสามบ้านคน
เมื่อนี้เมื่อนี้เป็นลงลงนะ
หลงตั้งแต่ทาง
ลงตั้งแต่เขามา
หลงแต่เขามาพอมีงานดอกพ่อกลับรถพนาวาทีมงานบัตร พูดเราไปถามบัตรพุ่นเอาคนบัตรยังก่อนคนม่วง
แม่แล้วลงคือกันเมียพี่ลง
เออไปบอกไอ้พ่อจะคนเราไปบ้านงานทางไหนวันที่ยี่สิบสามเอาหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ